อะอย่าสั่นนะ อย่าถ่ายดินนะ ซูมได้
เริ่มเกมกันในช่วงครึ่งหลังนะครับ มาดูนะครับว่าวัสดุจะแก้เกมยังไงแต่จังหวะนี้ยิงยากไปแล้ว
เบอร์สามมาแล้วโอ้โห เอายังได้อยู่ฮะเบอร์สามอ่าระวังครับมือครับมือมือโอ้โหระวังมือนะฮะผลักนะฮะเมื่อกี้
ไม่แถมนะครับ ไม่แถมไม่ทอนนะครับจังหวะนี้
อ้าวแล้วสุดได้ฟรีคิกเล่นสั้น เล่นแล้วฮะเบอร์สามเล่นบอลอยู่เอายังระวังขาครับนักกีฬาระวังขากันนะครับเอาละครับวัสดุ
โอ้แล้วต่อบอลได้แล้ววัสดุจังหวะนี้
วัสดุมายังไง
ประตูออกมา
โอ้ ประตูมา ไม่เจอบอลฮะเมื่อกี้ประตูออกมาเกือบพลาดครับไม่ได้พลาดจริงๆเลยนะครับครูเอกบอกตอนนี้ประตูเอาเบอร์สามได้บอลยังไงโอ้โหสกัดได้นะครับกองหลัง
ข้างหลังมาทั้งสองทีมมันต่อบอลกันไม่ค่อยได้นะครับ
งัดมาที่เบอร์ 13 จริงเลยครับ โอ้โหใจคอพี่แกนี่เล็งนู้นเลยฮะสามเหลี่ยมนู่นนะฮะ
สามเหลี่ยมโกเหรอครับ
เอ้ย
สามเหลี่ยมมุมสูงนะยัดเข้าไป
โยนยาวแล้วสลุดโยนมาติด โอ้โหเบอร์สามครับเอาบอลลงแล้วก็ออกไปนะครับ
บอกกูดิ
สลุดได้บอล
ตดยังไงวะ
ส่งคืนครับ
เรียก
เอาครับเบอร์สาม
ได้อีกแล
งัดมาที่เบอร์แปดเบอร์แปดไหลกลับมาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเลี้ยงมาครับว่าไงเอ่ย
้ว เจ็ดเลี้ยงเลี้ยงไป เป็น ปาดเข้ากลาง
โอ้โหสไลด์ดับคู่เลยฮะโอ้โหนิดเดียวฮะไม่งั้นนี่
ต้องบอกว่ากองหลังวัสดุนี่เหนียวจริงๆฮะ
ให้ลบให้มันมั่ง
เอาครับได้แต่ลูกในมุมลูกที่ห้าเลย ติดบอลสลุดได้บอล ตอนนี้ทุกคนเอาใจช่วยวัสดุนะครับ
ยัดเข้าไปอีก
ขอหนึ่งลูก
ติด
ขอลูกเดียวฮะไม่ขออะไรมากเลยขอลูกเดียว โอ้โหวัดกิ่งแก้วบอกไม่ยอมเหมือนกัน เต็มที่ฮะวัดกิ่งก็บอกว่าเต็มที่ครับเล่นเต็มที่ผู้แข่งดูอยู่ครับเผื่อแมตช์หน้าจะได้เป็นตัวตัวจริง โอ้เบอร์เจ็ด
โอ้เบอร์เจ็ดบินมาเลยครับ
เอาละฮะเบอร์เจ็ด
เคลียร์เคลียร์
ได้อยู่ไปเองไหมโดนสกัดแล้วเอาแล้วโดนมีโอกาสหรือเปล่ามาโดนเลี้ยงแล้วยังฮะเอาแล้วโดนสามหนึ่งฮะ
ยังไง ยาวขึ้นมาสามตัวจังหวะนี้สามหนึ่งเล่นยังไงเบอร์เจ็ดโอ้โห
เองออกโอ้ ย
เก็บบอลไม่อยู่
แรงไปนิดนึงฮะ
หลุดไปสามตัวนะนี้โอ้
โอ้โห ดูฮะทีมไหนยิงประตูฮะจะเป็น 5-0 หรือจะเป็น 4-1 หรือจะเป็นจบที่ 4-0 เนี่ยฮะมาเองครับวัสดุ
อาจารย์
เก็บของเขาได้แล้วครับ
โหนี่ยังชุลมุนกันอยู่กลางสนามโอ้โห
โอ้ไม่เล่นฮะกรรมการไม่เล่นฮะไม่ต้องมาทางนี้ฮะเอาบอลครับ กิ่งแก้วเตะเข้ามา
บอลย้อนมา
เบอร์เจ็ดแหเอาไปครับคืนมาที่เบอร์เจ็ดดีเหลียงผ่าตรงกลางตรงนี้เหรอฮะ
นิดเดียว
โอ้ย
น่าจะ
โอ้โห
เรียบร้อยออกไปเรียบร้อยฮะความสูงไม่ใช่เป็นปัญหาของเขานะครับเบอร์เจ็ด
วัตลน
ไวมาก
ส่งมาอ่าไม่มีเพื่อนนะครับ เพื่อนพยายามหาอยู่เอาครับแทงมาเบอร์เจ็ดได้บอลอีกแล้วโอ้โห
เก็บบอลอีกแล้วจังนี้
ตัวเท่าไหร่นะดูดิครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหตัวเท่าไหร่เองฮะ
จี๊ดจริง ๆ ครับ
โอ้แต่พี่แกเตะไม่เลี้ยงเลยเมื่อกี้
เตะบอลเหรอครับ
ใช่ครับ โอ้ยชงมาอย่างนี้คิดไม่ทันเลยฮะไวไปครับไวไป
ต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนะครับโรงเรียน บางแก้วนะครับกับปรัดเปียงนะครับก็เตรียมตัวนักกีฬาให้เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้เข้าสู่ช่วง
ท้ายเกมนะครับ
ท้ายเกมนะครับเป็นวัดกิ่งแก้วยังครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นอยู่เอาครับสไลด์มาไม่ติดเบอร์สามยิงติดอีก
ไปครับวัสลุดยังไง
พอมีโอกาสสักถึงโอกาสไหม
ไปอยู่ ไปอยู่วัสลุดยังไป
ไปเองแล้ววัสดุเบอร์ห้า
เบอร์ห้าชกบอลกลับคืนมาได้
เบอร์ห้า
ยังชุลมุนเบืองเออยู่ครับจังหวะนี้
เบอร์ห้า
เอาดิ
เอาแล้วฮะโอ้โห
โอ้โห
ยังติดนะครับ เอาเตะทิ้งมาตาตัวบอกไม่มีปัญหา
ชิวๆ
เบอร์สิบสามได้บอลอีกแล้ว
สิบสามจ่ายบอล
อ้าว
อ่าเรียบร้อยครับ
เพื่อนไม่พร้อมเล่นครับออก
วัสดุจังหวะนี้มีโอกาสแล้วครับ มีโอกาสแล้ว
ไกลๆสั้นๆมาเตะมาติดที่วัดกิ่ง มาทางขวาครับเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดไปอีกแล้ว
เจ็ดยังไง โอ้โหโดนสกัดออก
เบอร์เจ็ดแทงกลับมาด้านหลังแต่โดนวัสดุตัดบอลได้วัสดุยังฉีกออกมา
วัสลุดโอ้โห
โอ้โห
ก็ยังยาวไปนะครับ เป็นวัดกิ่งแก้วในบอลโอ้โห ตอนนี้ดูว่าทีมไหนจะยิงประตูได้ช่วงท้ายเกมนี้ มาเบอร์ห้าล็อกจังหวะโจกของแล้ว
โยก ไปล็อกของ
ส่งมาให้เพื่อนเบอร์เจ็ดไม่ถึง โอ้โหเอาครับวัสดุได้เตะบอลเข้ามา
นี่ฮะจังหวะนี้กิ่งแก้วยังครองบอลไว้อยู่เบอร์เจ็ดบอกจะไปริมเส้นจะไปให้ได้ปาดเข้ากลาง
เบอร์เจ็ดปาดเข้ามา
โอ้โห
โอ้โห
ติดวัสดุนะ วัสดุที่หลังแบบเหนียวมากฮะเบอร์เจ็ดยังโดดเด่นอยู่เบอร์ห้าล็อกหนึ่งลูก
เบอร์ห้าโอ้โห เรี ยง
ปั่นหรือเปล่า
ว่ายังไง ยิงติดเบอร์เจ็ดสามโอ้โห
เรียบร้อย เบอร์เจ็ด ยิงไม่เต็มบอลครับ
โอ้โหดูว่าหายฮะ
ไม่รู้ว่าจะหลังเท้าหรือจะปั่นหรือจะยังไงเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้
ฮะกิ่งแก้วเบอร์ห้าเก็บบอลได้แล้ว
ริมเส้นเลาะออกไปเบอร์ห้า
เข้าตรงกลางไหลมาเบอร์เจ็ดจับบอลไม่อยู่โอ้โห
โยกไปที่เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดจับบอลไม่อยู่เรียบร้อยครับ
วัสดุบอกขอจัดจัดจังจังๆสักหนึ่งทีสิ
มาสรุปตอนนี้ยังขึ้นเกมไม่ได้
โดนยับนะครับกินแก้วเบอร์ห้า
โดนเหมือนเดิมครับตัดได้เหมือนเดิมเบอร์ห้าเบอร์ห้ายังไง
ส่งให้โอ้โหย้อนหลังไปนะฮะวัสดุได้บอลอ่าโดนสกัดนะครับ
โยกไปที่เบอร์เจ็ด
ขออภัยมาที่
มาที่กลางสนามเบอร์หกนะครับ
โอ้โหคืนหลังมาตอนนี้
เบอร์สาม
บอลเลยขึ้นสนามมาแล้วนะฮะ
ไปที่เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดขึ้นบอลไปแล้ว
โอ้โหอายังได้อยู่ครับวัสดุมาครับวัสดุส่งไหมส่งไหมส่งแล้วโอ้ไม่มีเพื่อนนะโอ้โห
โอ้ ส่งครับ เรียบร้อยครับส่งเรียบร้อยครับส่งกลับไปที่ประตูวัดกิ่งแก้วครับผม
ไล่ครับต้องไล่ครับวัสดุต้องไล่ครับช่วยกันไล่นะครับเจ้าบอลขึ้นมาต้องช่วยกันไล่นะครับเอาครับผมพลาด
อ่าจังหวะนี้วัดสลุดจะทำได้หรือเปล่า
เอาวัสดุครับต้องดันขึ้นมาครับต้องดันขึ้นมาครับต้องดันขึ้นมาครับ
โอกาสมาแล้วครับ โอกาสมาแล้ว โอ้ต้องดันขึ้นมาแล้ว
ทุกคนเอาใจช่วยครับขอดึงลูกนะ
เขี่ยกลับหลังมาแล้ว
ยิงโอ้อาติดแผลโดนสวนกลับแล้ว
เอาแต่ แก้วโยกมาได้
เบอร์ห้าไหลมาโล่ง
มาเข้ากลางเบอร์แปดโอ้ไม่ถึง
โอ้โหโยนยาวแล้วครับ
จังหวะนี้โยนยาวขึ้นมา
เตะขึ้นมา โอ้โห ตอนนี้ใช้แผนโยนยาวแล้วฮะ
มึงมองถ่ายดีถ้ามาถ่ายไม่ดีมึง
เบอร์ห้าได้บอลล็อกหนึ่งจังหวะสายมาแล้วเติมแล้วออกเบอร์แปดยังไงโอ้
ล็อกหนึ่งทีล็อก เบอร์แปด ลงลูก โอ้เท้าซ้าย
โอ้โหพ่อคุณ
จิ้มโดนบอลนะครับ มันไม่เต็มลูกครับ
ยังไม่เข้านะฮะเซฟได้อีกแล้วครับกับประตูโอ้โหวันนี้ไม่มีเขานี่โดนหลายลูกนะฮะ
เรียบร้อยครับบอลออกข้างครับ
โอ้โหสามประตู วันนี้บอกเลยว่าเหนียวเหลือเกินฮะเลนเชิญโค้ชดักแด้นะครับโค้ชดักแด้ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับจังหวะนี้โยกมาที่เบอร์ห้า
โอ้โห
เบอร์ห้าเลี้ยงขึ้นมาล็อกหนึ่งที
กองหน้าขอแล้วครับ
เบอร์ห้าโยกไปที่เบอร์เจ็ด
ไหลมาเบอร์เจ็ดโอ้โห
เบอร์เจ็ดปั่นนะครับจังหวะนี้โยกกลับมาที่เบอร์ห้าเบอร์ห้าไป
ยิงไหม
ยิงไหม
โอ้โห เหมือนจะยิงแต่ไม่ยิงครับ ส่งนะฮะ
โกงนะครับเมื่อกี้รอเพื่อน
เพื่อนงงนะ
รอเบอร์แปดเปลี่ยนทางบอลอยู่แต่ว่า
ลองดูนะครับตอนนี้
ยังไม่โดนบอลนะครับ
เห็นบ้านว่าหลอกทั้งหมด ทั้งเพื่อนตัวเอง
มึงออกมายืนก็ได้ไหมมึงออกมายืนมึงซูมมัน
เอาครับเปลี่ยนตัวแล้วฮะวัสลุดแก้เกมไปโค้ชเอกได้บอลแล้ว จะพลิกแล้ว
พลิก ติดเบอร์เจ็ดยังไปได้อยู่
เจอเจอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
เอาอีกแล้วปาดเข้ากลาง
กระชาก โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
แต่แต่ประตูวัสดุบอกว่าง่ายๆไม่รับ ยากๆค่อยว่ากันโอ้โห
ด้วยความพยายามเขานะเบอร์เจ็ดโอ้โหสุดยอดมาก
อ่าเนี่ยนะครับวัสดุเคลียร์บอล
ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
เอ้ยปล่อยเอ้ยปล่อยให้เขายิง
โอ้โห
ไอ้เอ้ยปล่อยให้เขายิง
โอ้โหจังหวะนี้ชุลมุนชุลเกกันอยู่ เบอร์ห้า
เอ้ยปล่อยให้เขายิงปล่อยให้เขายิงห้าสี่ขวบเฮ้ย
โอ้โห